เฮ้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 ยเดี๋ยวก่อนเพื่อน ฉันไม่ใช่คนร้ายนะ อย่าเพิ่งโหวตกัน นายนั่นแหละคนร้ายโหวตเขาเลย ไม่ เฮ้ยตกแบบ slow motion 4K 60 frame rate เฮ้ ฮัทชี่ มองอะไรแม่สาวน้อย ไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไงหืม จะว่าไปแล้วเป็ดยางก็สีสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย รีรี วีบี วีบี